มงคลต่างๆนะครับชาวอีสานนะครับเชื่อว่าทุกท่านมีขวัญประจำเนื้อประจำตัวนะครับจึงมีการประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญเพื่อเป็นสัญลักษณ์นะครับในการแสดงความยินดีตลอดถึงว่าเป็นสิริมงคลกับผู้เกษียณอายุราชการครับ
ซึ่งพิธีบายศรีสู่ขวัญค่ะสามารถเรียกได้อีกชื่อหนึ่งนะคะว่าพิธีสู่ขวัญค่ะเป็นพิธีที่นิยมปฏิบัติกันในบริเวณแถบภาคเหนือและภาคอีสานนะคะตามความเชื่อนะคะที่เราเชื่อว่ามนุษย์เราทุกคนเกิดมาพร้อมกับขวัญนะคะซึ่งเป็นพลังในร่างกายและหัวใจค่ะที่จะติดตามเจ้าของตัวนะคะไปไหนก็จะไปด้วยกันค่ะซึ่งพิธีสู่ขวัญนี้นะคะก็ถือว่าเป็นพิธีที่จะทำให้มนุษย์เรานะคะหรือคนเรามีพลังกายและพลังใจที่แข็งแรงค่ะ
และนี่คือผู้เกษียณอายุราชการทั้ง ห้าสิบแปด ท่านนะครับ นำโดยลูกๆนักเรียนนะครับจากโรงเรียนอนุบาลหนองหานวิทยายนนะครับ นำผู้เกษียณอายุราชการเข้าสู่บริเวณประกอบพิธีนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้เกษียณอายุราชการครับ
ซึ่งพิธีบายศรีสู่ขวัญนะคะเกิดจากคติความเชื่อของพราหมณ์ค่ะพิจารณาจากการนำใบตองมาประดิษฐ์บายศรีนะคะเนื่องจากว่าใบตองนั้นค่ะเป็นของที่สะอาดบริสุทธิ์ไม่มีมลทินของอาหารเก่าแปดเปื้อนและอีกประการหนึ่งนะคะรูปร่างของบายศรีนั้นได้จำลองเขาพระสุเมรุซึ่งเป็นที่สิงสถิตนะคะของพระอิศวรค่ะ
กับซึ่งขบวนแห่ราชดาครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับที่เกษียณอายุราชการนะครับ
แม่หยุดก่อนแม่หยุดแป๊บหนึ่ง
นับว่าเป็นขบวนอันเกียรติยศนะครับแสดงออกถึงความเคารพความกตัญญูนะครับต่อลูกศิษย์นะครับตลอดจนว่าเพื่อนร่วมงานนั่นเองนะครับซึ่งเป็นที่ระลึกของความทุ่มเทนะครับในการสร้างคนการพัฒนาชาติและการแสดงให้เห็นคุณค่าความดีของครูและยังอยู่ในความทรงจำตลอดไปครับ
แม่จื้อค่ะ
และนี่คือผู้เกษียณอายุราชการทีมเกียรติยศนะครับกำลังเคลื่อนผ่านบริเวณโต๊ะแดงนะครับแห่งเกียรติยศนะครับเปรียบเสมือนการส่งต่อองค์ความรู้ส่งต่อปัญญาคุณธรรมจากรุ่นสู่รุ่นครับ
ซึ่งขบวนเกียรติยศนี้นะคะเป็นการรับรองคุณค่านะคะเป็นการรับรองว่าเป็นท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มีคุณูปการต่อวงการศึกษาไทยนะคะส่งต่อคุณค่าจากอาชีพจากรุ่นสู่รุ่นเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังสืบไปค่ะ
ครับและความมุ่งมั่นอุปสรรคนะครับที่ครูได้ผ่านมานะครับ ตลอดการรับราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประสบผลสำเร็จในช่วงเวลาที่ผ่านมา เป็นการมองเห็นความรัก